แต่กูแรปอยู่ในฟิตเนสตอนนี้ไพ่ในมือยังไม่ชิดเองเลเวลโอเฮเนซี่ up level แบบ honestly มีหนึ่งเพลงใหม่ที่ไม่เคยเล่นที่ไหนครับผม เฮ้ยเฮ้ย yeah มี baby influ ชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ขอเสียงให้น้องหนึ่งนะครับ เงินซื้อน้ำเดิมมันจะอดนอนและใช้เวลาเพื่อการก่ออะไรไม่ดีก็ตัดขอพันสิบห้าบอกกับเป็นเหยื่อผู้ล่าในตลาดนั้นกูเจ๊ทำสิ่งกันสักพักกูยังไม่ได้แอบแต่ไม่ได้อย่างกูเมืองในอ่านยืมเปิดอีกแสนนะพี่จะมีมันคีนี่บอกเลยว่ากูไม่สนใจกูหนึ่งให้มันแค่ให้มันเท่แค่นี้ พวกเด็กเวทแล้วมึงมาดูนี่แล้วแค่เพลงแสนปีแล้วเปล่า คิดสิคิดสิทำไมกูยังโคตรลิ้นอีกกูว่ามึงยังต้องฟิตอีกฟิตอีกเดี๋ยวกูจะดันให้พีคอีกพีคอีก ฟิตเนสเป็นประจำและกูรักเป็นประจำอยู่ทุกวันอ้ออ้อมันจะดีหรือไม่ดีมันส่งผลมาจากการกระทำ กูให้ในสตูกับโปรดิวเซอร์ตอนเพลงประจำสาวๆในยิ้มบอกว่าฟิตเวอร์เฉียดโดนกระทำคำก็ติดแอค สองคำก็ติดเก๊ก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 กูยังคงฟิตแม็ก ในขณะที่มึงเล็ก เดี๋ยวลงปาก คำพูดมันดูเบามันกับลมฝนไม่มันโคตรเนี่ย ไอ้โง่เสร็จเร็วเร็วเก็บข่าวที่เยี่ย ทำไมว่าลูกน้องหรือว่าลูกพี่เยี่ย น้องน้องมีมัวแต่ปาร์ตี้ห้างเข้ายิมมายก weight กับพี่ สาวสาวๆชอบดู healthy กิน clean ไม่ได้โกหกนี่ก็พูดจริงๆน้องก็เปลี่ยนไปหลายเท่าสาวสาวมาลุมจีบหลายเต้า ตรงเวฟิตฟิตปั้นหุ่นตึงตึงรับรอง One two three เอาไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าน้องไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าแล้วพี่จะ train เบาๆน้องรับรองว่าไม่เป็นข่าวไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าน้องไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าตื่นเช้ามาเดินจ็อกกิ้งตอนเย็นเอาไปวิ่ง cardio กันเปล่าไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าเช้ามาเดินจ็อกกิ้งตอนเย็นเอาไปวิ่ง cardio กันเปล่า สาวได้ยินสวยเหลือเกินยิ่งมายิ่งฟินก็จะเพลินอยากเข้าไปพักชวนเธอไปเติมแค่ชอบตลอดกูไม่พูดก็จะเล่นกาวไว้พร้อมเล่นเอาไว้ต่อชอบว่าชอบการอย่ามองตาพี่น้องเดี๋ยวน้องจะโดนพี่รับประทานหัวสมเสร็จเดลิฟกินไม่ได้เปิดเน็ตฟรีไปเล่นฟิตเนสบรรยากาศสนุกสุขภาพก็ดีต่อชีวิตหิวกิน clean แต่ที่อยาก lean ออกกำลังมันต้องฟิตเน็ตมันต้องบินไม่เอาให้บิน ไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าน้องไปเอาไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าน้องไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าไปเช้าเดินจ็อกกิ้งตอนเย็นไปวิ่ง cardio กันเปล่าพี่จะ train เบาๆน้องรับรองว่าไม่เป็นข่าวไปเล่นฟิตเนสกันเปล่า พี่จะ train เบาๆน้องรับรองว่าไม่เป็นข่าวไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าน้องไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าตื่นเช้ามาเดินจ็อกกิ้งตอนเย็นเอาไปวิ่ง cardio ไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าไปเล่นฟิตเนสกันเปล่าพี่จะ train เบาๆรับรองว่าไม่เป็นข่าว